บ
อัน
เนี่ยหลวงปู่ไข่หลวงปู่ไข่นี่หลวงปู่ไข่ท่านจะมีอายุน้อยกว่าหลวงปู่แก้ว
อ๋อนี่หลวงปู่ไข่ ปู่ไข่ปู่ไข่ร้อยปีได้ไหม
นะ อ่าร้อยปีได้ครับแต่จะจะไปเทียบกับหลวงปู่แก้วไม่ได้แต่หลวงปู่แก้วจะแก่กว่า
ได้เนาะได้นะ อืม โอ้โหนี่ก็มีเหมือนกันนะมีแคลไซต์เนาะ
เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยแคลไซต์ก็จะขึ้นเหมือนกัน
เราจะเห็นชัดว่าน้อยขึ้นน้อยกว่า
ก็จะน้อยกว่า
อ๋อ
แล้วคุณสมบัติการใช้ลักเห็นไหมครับเหมือนที่ผมบอกว่ายุคลักอ่ะเป็นยุคที่บอกได้ได้ชัดเจนว่า
อืม อืม
ลักพวกนี้เป็นลักจีนหรือลักไทย
อืม
อย่างนี้เราเราได้หลวงปู่ไข่เนี่ยท่านใช้ลักไทยเป็นสีดำเห็นไหมครับสีดำการเสื่อมสภาพของลักไทยเนี่ยจะเสื่อมสภาพน้อยกว่าพระอ่ากว่ากว่าลักจีนเพราะว่าลักลักไทยเนี่ย
อืม อ๋อ
มันมันเหนียวกว่า
อ๋อ
มันเหนียวกว่า
อืมมันชัดเจนเนาะภาพปรากฏชัดเจนมากเนาะหลวงปู่ไข่คนก็นิยมนะสึก
มันเหนียวกว่า นิยมครับเป็นเป็นเป็นหลักของความนิยมของของผู้ที่ศึกษาพระเพราะว่าในกลุ่มของพระปิดตาเนี่ย
นิยม อืม อืม
มีพุทธคุณด้านเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า
อืม
โภคทรัพย์
อืม
โภคทรัพย์ต่างๆทุกท่านก็จะคนที่เราไม่ว่าใครดีใครก็เดือดร้อนเรื่องโภคทรัพย์ถูกไหมครับก็ต้องหาพระปิดตามาไว้ที่ตัวเอง
อืม เห็นแล้วแล้วของพ่อแก้วจะมหาเสน่ห์ด้วยเนาะเมตตาเนาะเห็น
อ่าครับเมตตามหาเสน่ห์ด้วยประวัติที่ที่ทุกท่านเขียนมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ด้วย
ประวัติท่าน <laughs> ประวัติ อืม ประวัติของพ่อแก้วเนาะ ไปกราบท่านอยู่เรื่อยเลยกราบขอพรท่านเรื่อยพ่อแก้วท่านศักดิ์สิทธิ์
นะครับเนี่ย เนี่ยพออายุต่างกันแคลไซต์ก็จะขึ้นงอกแตกแตกต่างกันแต่รูปแบบที่มีอายุก็จะคล้ายคลึงกันทั้งหมดนะ
อืม โอ้เห็นชัดเรื่องแคลไซต์นี่เองเนาะคือถ้าสองสิบเอ็กไม่เห็นนะไม่เห็นเลย ไม่ไม่มีไม่ไม่
ในในระดับสิบเอ็กซ์อ่ะส่องหาแคลไซต์ยากมากเพราะว่าระดับ
ไม่ไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเนาะ
สิบเอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นการขยายที่พิมพ์ทรงนะการเหี่ยวย่นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าการงอกของแคลไซต์เนี่ยเราจะต้องใช้กล้องกำลังขยายสูงจริงๆคือ
ใช่ไม่ไม่ อืม
หนึ่งพันหกร้อยเท่าที่ผมใช้อยู่คือ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย เท่านะเพื่อดูลักษณะการการซับซ้อนต่างๆการตกผลึกต่างๆของแคลไซต์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
และในเมื่อแคลไซต์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยรวมกับองค์ประกอบต่างๆของพวกคราบ พวกมวลสารต่างๆที่มาผสมก็คือ ลักชาติต่างๆ
อืม
ทองต่างๆที่นำมาผสมใส่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นมันก็ถึงถึงการเวลาที่เราจะสรุปได้ว่าพระเนี่ยแท้เป็นยุคในรูปแบบแบบไหน
อืม วันนี้เข้าใจมากเลยเรื่องแคลไซต์นี่เนาะเข้าใจเข้าใจเลยโอ้เขาได้ขึ้นเป็นเกล็ดๆอย่างนี้เอง
อันเนี้ยผมย้อนกลับที่หลวงหลวงปู่แก้ว
อืมพ่อแก้วอีกทีเนาะ อืม นี่ถือได้ชมบารมีพ่อแก้วแล้วเนี่ยเป็นบุญมาก เป็นพระที่ฝันใฝ่อยากได้มานานแล้วเนี่ย
ท่านอยู่ชลบุรีไงครับ
<laughs> อยากได้
คุณอาเลยเอาพระหลวงพ่อแก้วมาให้เต็มเลย
ใช่ พ่อแก้วพ่ออีเนี่ยพ่ออีอีกเหรียญพ่ออีอยากได้ เห็นเห็นโยมมีเหรียญเยอะมั้งเดี๋ยวลองดูมีเหรียญพ่ออีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคัดครับเดี๋ยวเราค่อยคัดเพราะว่า
เออเผื่อจะมีอีก
ถ้าตรวจถ้าตรวจจริงๆมีเยอะมาก
เห็นว่า ของโยมเห็นมีเหรียญพ่ออีด้วยป่ะเห็นโยมว่ามี เลยเดี๋ยวลองดูอยากได้มากเลยเนี่ยเหรียญพ่ออีพ่อแก้วอะไรเงี้ย
เห็นไหมครับเนี่ย
อืม
พออายุแตกต่างกันแล้วเนี่ยแคลไซต์ก็ขึ้นคนละแบบ
อืม
วัตถุที่นำมาใช้เนี่ยคือนี่คือรักจีนแต่เมื่อกี้เป็นรักรักไทย
อืม
นะครับอยู่คนละภูมิภาคเรียกว่า
คนละอย่างเนาะ
ความความสามารถในการที่จะนำเข้ามาซึ่งวัตถุอุปกรณ์ต่างๆวัตถุที่นำมาหลวงปู่แก้วไม่แปลกครับเพราะว่า
อืม อืม
ท่านอยู่ปากแม่น้ำ
ใช่ครับ
ของพวกที่มันเดินทางมาก่อนเดินทางมาก่อนหาซื้อได้ง่าย หาซื้อได้ง่ายไม่เหมือนกับทางถ้าต้องเข้ามาถึงทางในพระนครแล้วเนี่ย
อืม
จะต้องมีผ่านผ่านด่านต่าง
พ่อแก้วก็รักจีนเนาะ
ๆรักจีนครับใช้รักจีน
จีนอ๋อเอาละ เดี๋ยวเรายอมถามเนี่ยตอบได้
อย่างอ่าหลวงพ่อแก้วไม่ไม่
เปิดให้โยมดูเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเปิดก็ดูด้วยเนาะไหนต้องสายพาเดี๋ยวพามานี่เลยไหนต้องสายจะพามานี่
เดี๋ยวทำอัตลักษณ์พระไว้นะแล้วก็มาสงสัยก็มาได้เลย
อ่ามาหาเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
ผมยินดีให้ให้ให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับ
ใช่ใช่ การกันเขาสงสัยเนาะเขาจะสบายใจแต่อันนี้ส่วนหนึ่งเขาสบายใจแล้วนะ
ครับ
อย่างโยมมาเห็นโยมก็สบายใจได้ทำบุญเนาะ
อันนี้นี่แท้ทันยุคที่สร้างเลยครับ
อ่าพระของโยมมาทำบุญ อืม
เดี๋ยวผมข้ามเดี๋ยวข้ามนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เอาอันนี้ แต่เอา
เนื้อเนี้ยเป็นเนื้อที่ หายากที่สุด
นี่ เออเนี่ยวันนี้แปลกมากเป็นเนื้อสีขาว
อะไรครับอาจารย์บอย
เป็นเนื้ออ่าพระหลวงพ่อแก้วครับที่
เนื้อขาว เนื้อขาวขาวเนี่ย
ไม่ได้มีการลงรักเอาไว้
อ่า
อ๋อ อันนี้ไม่ได้ลงรักนะครับ
ไม่ได้ลงรักเอาไว้
เออพระออกเนื้อขาวเลย
เนื้อขาว
ไม่เคยเห็นมาก่อน
หลวงพ่อแก้วเหมือนกันครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อืมดูเนาะ แต่ถ้าแต่ถ้าสองยังเห็นแล้วมีแคร์ไซส์ขึ้น อันนี้พอพอจะรู้แล้วพอจะรู้แล้ว
ขึ้นครับเนี่ย
มีแคร์ไซส์ขึ้น
เนี่ยนั่น แล้วบางมาบางมีมีบางกลุ่มมี
อืม
เอฟ ซี บางท่านถามว่าหลวงพ่อแก้วทำจากเนื้อแบบไรเนื้ออะไรนี่เป็นตัวที่จะยืนยันสถานะว่าหลวงพ่อแก้วทำเหมือนสูตรสมเด็จเลย
อืม อืม เออเนาะอันนี้เหมือนเหมือนจริงๆนะ
เป็นเนื้อกลุ่มกลุ่มของพระสมเด็จเลยก็คือใช้พระเนื้อปูนหินเป็นเป็นองค์ประกอบในการทำทำพระขึ้นมาแล้วก็มวลรวมมวลสารต่างๆที่คล้ายคลึงกับสมเด็จแต่แต่ท่านจะแตกต่างว่าก็อาจจะมีมวลสารที่ในรูปแบบของท่าน
อืม อืม ไม้กุ๊กไก่เลยใช่ไหมได้ยิน
อ่าในในกลุ่มนั้นอาจจะกลุ่มมหาเสน่ห์อะไรพวกนั้นนะครับหรือ
ไม้กุ๊กไก่ อ่าเห็นเห็นประวัติท่านจะ
หรือว่าเกสรต่างๆอ่าเนื้อว่านต่างๆที่ผสมใส่
อืม อืมไม้กุ๊กไก่นะท่านจะดังมาก อืม ไม้กุ๊กไก่
แต่แต่สิ่งที่ที่เราอาจจะเข้าใจได้ง่ายคือเนื้อหาท่านเป็นเนื้อหาที่มีอายุเนื้อเดียวกันกับพระสมเด็จ
อืม เออจริงเลยเนาะเห็นชัดมาก
นี่คือคือองค์ตั้งต้นของพระของพระหลวงพ่อแก้วคือเนื้อขาว
อืม
เนื้อขาว
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เนี่ยเหมือนผมเลยเขาเพิ่งเคย
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นยุคแรกของพิมพ์หลวงปู่แก้วหรือว่าเป็นพิมพ์หลังแบบที่ทำขึ้นมาก็คือเป็น
เออ เพิ่งเคยเห็น อืม
ยุคที่มีมีการใช้พระเนื้อเหมือนสูตรเดียวกันกับพระสมเด็จ
โอ้ยโอ้ อืม โอ้ยโอ้ยแต่จะเก็บไว้เองฝากมั้ง
<laughs> อันนี้แล้วแต่พระอาจารย์ครับแล้วแต่พระอาจารย์
โอ้นี่เดี๋ยวให้เก็บไว้เองดีกว่าไว้ติดตัวเนี่ย เพราะมันหายากไง
นะครับเนี่ยแคลไซต์ขึ้นหนาแน่นเหมือนกับพระสมเด็จเลย
อืม อืมจริงเหมือนมากเลยเนาะ
เหมือนพระสมเด็จเลยนะครับ
เหมือนเหมือนเหมือนมาก
แต่คือจะเปลี่ยนไปตรงที่ว่ามวลสารที่ท่านผสมใส่
เหมือน อืม เพราะเด็กก็จะเขามีภาษาต่างๆหยกเหยกอะไรนะ
อ่ามวลสารคือแต่ละ
มีหยกมีอะไรต่าง
เกจิแต่ละท่านเนี่ย หามวลสารได้ไม่เท่ากันนะครับหามวลสารได้ไม่เท่ากันแต่ละภูมิภาคหามวลสารได้ไม่เท่ากันเปลี่ยนแต่ว่าให้เนื้อหาสารตั้งต้นก็คือพวกปูนหินต่างๆนะครับปูนหินและปูนดินเกาลีนต่างๆที่สามารถนำเข้ามาใช้ได้
ๆอืม อืม อืม อืม
คือในยุคนั้นใครมีสตังค์ก็ซื้อของพวกนี้มาใช้ได้ถูกไหม
อืม
และในกลุ่มของหลวงปู่แก้วก็ไม่ยากเพราะอะไรครับท่านอยู่ปากปากทะเลเลย
ใช่เนาะเมืองเมือง
ปากน้ำเลยก็คือเมื่อท่าน้ำก็คือ
ท่านะค้าขายกัน
มีการค้าขายทางชลบุรีเข้ามาอยู่แล้วมันก็ไม่ยากที่ท่านจะหาเข้ามา
อ่า ใช่ เห็นเขาว่ามีโครงการทำสะพานนะชลบุรีไปเพชรบุรีแต่ต้องฝากโยมไตรเทพแล้ว ฝากดันตรงนี้สำเร็จ <laughs> จะได้ไปหาพระที่อยู่ที่เพชรบุรี
แต่กลับกลับกลายเป็นว่าทางเพชรบุรีครับกลับหายาก
เออเห็นเห็นว่ามาอยู่แถวนี้จะเยอะกว่าเนาะแต่ชลบุรีเยอะกว่า
หายากหายาก ไปอยู่ทางชลบุรีเยอะกว่าไปอยู่ชลบุรีเยอะกว่า
<laughs> เหมือนท่านเหมือนท่านเหมือนท่านเอามาอยู่ทางนี้ด้วยเนาะ
ใช่มันเหมือนว่าย้ายมาหมด
อืม เออเหมือนท่านเอามาด้วย
ทั้งทีมช่างทั้งทีมช่างต่างๆคนทำต่างๆแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็อยู่ที่ชลบุรีเพราะท่านอยู่ที่ที่วัดที่ชลบุรีแล้วก็คือ
ใช่ อืม สมัยนั้นไปเป็นป่าหมดเลย
มันเป็นป่าแล้วการเดินทางมันยาก
วัดชาววันเป็นป่านะยังปู่น่าจะทันอยู่ ดินยังเป็นดินแดงอยู่เลยเติมไม่
เดินเดินทางยากเดินทางลำบาก
การทางยากยากมาก
เอาเกวียนตอนนั้นสมัยนั้นใช้เกวียน
อ๋อ
อืม
เพียรหลวงพ่อท่านไปอยู่เนาะ
รถไม่มี ใช้เกวียน
เนี่ยครับเนี่ย
พอท่านเป็นพระปฏิบัติ
เนี่ยเข้าถึงยุคคือคือความความหนาแน่นของแคลไซต์ไหมครับพอยุคแรกๆเนี่ยแคลไซต์ยิ่งหนาแน่นมากเลย
จิตท่าน อืม เห็น เข้าใจเรื่องแคสไซต์เลยนะเข้าใจมากเลยว่าโอ้
เออ ครับถ้าเราเข้าใจเรื่องแคลไซต์เนี่ยเราจะสามารถแยกแยะพระในกลุ่มต่างๆได้
อืม อืม
ได้ชัดเจนมากขึ้น
ถ้าเก่าจะขึ้นอย่างนี้จริงๆเลยเนาะเห็น
อ่าเก่าก็จะขึ้นอีกแบบนึงลักษณะแม่ไม่เก่าก็จะขึ้นอีกแบบ
เห็นชัดเลย อืมชัดชัดมาก องค์นี้ทางใครจะเก็บไปเองละ
นั้นแล้วแต่พระอาจารย์